สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คิโรนาก็เฉือนเอาชนะเอสปันยอนไป สองหนึ่ง แอตเลติกบิลเบาเสมอเกตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ กาดิสแพ้ให้กับเซบีย่าไป ศูนย์สอง ส่วนเอลเช่ก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป ศูนย์สี่ ครับ โดยที่เกมนี้บาร์ซ่าได้ประตูจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้มาไป สอง ตามด้วยอันซูฟาติ แล้วก็เฟอร์รานตอเรส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนานำไปจ่าฝูงครับแต้มนำโด่งไปที่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับสองมาดริดมี ห้าสิบหก อันดับสามแอตมาดริด ห้าสิบเอ็ด อันดับสี่โซเซดาด สี่สิบแปด อันดับห้าเลเบเตสมี สี่สิบห้า และอันดับหกบีริวมี สี่สิบเอ็ด ในขณะที่โซนตกชั้นครับค่อนข้างสูสีนะฮะ อันดับ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า เป็นบาเลนเซียกับอาร์เมเรียมีทีมละ ยี่สิบหก ส่วนบวยเป็นเอลเช่ที่มี สิบสาม คะแนน ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวานครับที่ซัดไป สิบเจ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนมี สี่ คู่ เซลตาบิโกเปิดบ้านเจออาเมเรีย และมาดริดพบกับบายาโดลิด บีลิเปิดบ้านเจอโซเซดัด แล้วก็บิลบาวจะพบกับทางเลเบเตสครับ ส่วนคืนมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ สี่ เมษายนก็จะมีบาเลนเซียเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโน